สำหรับตอนนี้นะคะตัวอย่างก็มาแล้วนะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างปกหนังสือนะคะ เป็นแจ็คเก็ตแล้วก็สามารถเป็นวอลเปเปอร์แปะห้องได้ด้วยนะคะ ซึ่ง อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้า ก็จะมีกับเราเลือกกระดาษให้มันมี texture นะคะ แล้วก็พลิก ถ้าเป็นอย่างนี้ก็พลิกด้านหลัง มันก็จะเป็นแบบนี้ สามารถเป็นโปสเตอร์เอาไปแปะ ได้นะคะ แปะตามผนังได้ ค่ะก็สำหรับ ตรงด้านหน้านี้นะคะเก่าแล้วเนี่ยออกแบบเป็น mood board นะ ก็เป็นไอเดียที่มิซึบะเจอ ก็จะเป็นหุ่นของคารูเลม สถานที่ที่เกิดเสาแห่งแสง แล้วก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ ก็สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นอาณาจักรที่เราเข้าไปเกี่ยวข้องนะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของเพื่อนๆแล้วก็คอมพิวเตอร์ของกิจแมน แว่นของคอโท ค่ะก็สำหรับด้านหลังอันนี้เนี่ยนะคะ ก็จะเป็น journal board นะคะ ก็จะเป็นเหมือนเกี่ยวกับ การเดินทางของเรา คือก่อนแล้วเนี่ยใช้คอนเซปต์นะคะว่าการเดินทางของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน ซึ่งเหมือนในเกมอ่ะเราก็สามารถที่จะเลือกเล่นฉากไหนก่อนฉากไหนหลัง unlock ขึ้นมาอะไรอย่างนี้นะคะเก่าแล้วก็เลยสร้างอันนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยได้ติดสติกเกอร์ เราก็จะมีสติกเกอร์ให้ มาแบบนี้ ค่ะ อันนี้เป็นแบบ ตัวอย่างก่อนนะคะ แล้วเราก็สามารถเอาสติกเกอร์เนี่ยไปติด ที่บอร์ดของเรานะคะ ว่าเราเนี่ยอยากจะให้มันเป็นแบบไหนก็ create ได้ตามใจชอบของตัวเองเลยค่ะ เดี๋ยวทีนี้เราจะมาลองแปะกันนะคะ แปะมิสุบะ ก็แล้วแปะตรงนี้นะ แปะ H เข้าไป ตรงนี้ แล้วก็เอาไดซักเกอร์ เราสามารถเลือกแปะได้ตามใจชอบนะคะ ไว้ตรงนี้แล้วกัน แล้วก็เอาซูเปอร์โรบอท ไว้ตรงนี้ ค่ะก็โปรเจกต์ XXX นี่มาจากญี่ปุ่น เราก็ติดที่ญี่ปุ่นแล้วกัน ไปตรงที่ญี่ปุ่นเลย อันนี้นี่บริเตเนียนี่อยู่แถวยุโรปเนาะ ก็ติดมันแถวเนี้ย ไปที่แถวนี้ โพไซดานอยู่นอกโลก ก็ติดที่นอกโลกเลยแล้วกันอันนี้ ติดออกไปนอกโลกเลย เราจะมาแปะต่อ เอาคารูเลมก่อนนะเราเจอคารูเลมที่พนมเปญป่ะ หาก่อน ตรงนี้เนาะ ก็จะติด คารูเลมที่พนมเปญ เอาไว้ด้านนี้แล้วกันเอาตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ โวเทสไฟ อยู่แถวฟิลิปปินส์ เอาตรงนี้แล้วกัน ส่วนเจ้านี่เนี่ย หลงทางบ่อยมาก ไปเลยนอกโลก ติดอยู่นอกโลกไปเลย อยู่ตรงไหนดีเอาตรงนี้แล้วกัน โอเคฮักขึ้นบาย เอาไว้ไหนดีเอาไว้ตรงนี้กัน หาที่ติด มันจะได้มีตรงนี้แล้วกัน แล้วก็ เอาสร้างอย่าง ติดตรงนี้แล้วกัน สร้างอย่างก็มาจาก Magic Knight Rayearth นะ ก็แปะลงไป โอเค เอาเรียนแปะไว้ตรงนี้แล้วกัน เพราะนางขี้บ่น อย่าแปะเยอะนะจ๊ะเดี๋ยวนางบ่น อันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะอันนี้จะเป็นแบบที่กเราเนี่ยเอาสติกเกอร์มาแปะเองนะคะ ซึ่งเราเนี่ยก็จะโมรูปแบบ แผนที่นะคะรูปแบบวอลเปเปอร์เนี่ยที่เราจะเอาไปแปะฝาผนังหรือจะเอาไปเก็บสะสมไว้เนี่ยเราจะแปะยังไงก็ได้นะ จาก ปกติก็คือเป็นแบบนี้ให้ นะคะ เราก็เอาสติกเกอร์มาแปะ นะ ออกมาเป็นแบบนี้ตามสไตล์ของเราเองเลยนะคะ ค่ะทีนี้เนี่ยพอมันเป็นปกหนังสือมันก็จะเป็นแบบนี้ แต่อันนี้เนี่ยเก่ารัดลองกับเล่ม30ให้ดูนะคะซึ่ง30แบบมันหนากว่ามันก็เลยอาจจะไม่เป๊ะนะคะเดี๋ยวพอรูปเล่มมาเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ให้ดูทีหนึ่งมันก็จะพับเข้าไป แล้วก็เป็นเล่มอย่างนี้ ด้านหลังก็เหมือนกัน ก็จะพับเข้าไป แบบนี้นะคะพับเข้าไป แต่ทีนี้เนี่ยข้างในตรงขาวๆตรงนี้มันก็จะเป็นอันนี้ อยู่ด้านใน มันก็จะเป็นแบบนี้ เป็นปกแบบนี้อยู่ด้านในเวลาเราพับปุ๊บ ใส่เข้าไปอย่างนี้แล้วก็เปิดมา ด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน เปิดมา ก็จะเป็นแบบนี้ ค่ะก็ถ้าสำหรับใครนะคะที่แปะสติกเกอร์แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็แบบ โมตรงเนี้ย journal board แล้วเราก็ไม่อยากเอาไปแปะบ้านแต่เอาไปทำปกเราก็ทำได้นะคะก็คือพลิกด้านนี้ขึ้นมา แล้วเราก็เอาไปทำเป็นปกของตัวเองเป็นสไตล์เราเองได้นะคะ มันก็จะพับเข้าไปได้เลยอย่างเงี้ย พับเข้าไปได้ แต่ว่าอันนี้นี่ก็คือลองให้ดูเฉยๆนะ ไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่เล่มของมันนะเดี๋ยวเล่มมันมาอีกทีเดี๋ยวก็เราจะ ลองให้ดูนะมันก็จะพับเข้าไปเป็นปกแบบนี้ เป็นสไตล์เราเองที่ติดสติกเกอร์เองได้นะคะ ค่ะก็สำหรับอันนี้นะคะก็จะเป็นใบ certificate นะคะ ทำไว้ให้นะสำหรับผู้ที่ซื้อหนังสือ นะคะก็ อยากให้มันพิเศษสำหรับคนซื้อนะคะแล้วก็คนซื้อ ครั้งแรกเนี่ยทุกครั้งเนี่ยเราก็อยากจะทำอะไรที่ให้แบบว่า มันมี ความสำคัญให้รู้สึกว่ามันเป็นเล่มแบบ ที่ซื้อแล้วคุณต้องพีครั้งแรกนะ เราก็เลยทำอันนี้มาให้ด้วยค่ะ แล้วมันก็เป็นใบที่ ขอบคุณให้กับทุกคนด้วยนะคะแล้วก็เกาลัดจะเซ็นให้ตรงนี้ด้วยนะคะแล้วก็ใบนี้มันจะเป็นเงาเงานิดนึง มันจะเป็นเหมือน เคลือบทองเงาเงานะ ค่ะแล้วก็เพิ่มเติมนะคะในหนังสือเนี่ยเดี๋ยวเราจะมีสติกเกอร์เพิ่มให้อีกคืออันเนี้ย2ชุดอันเนี้ยมันจะเอาไว้แปะ mood board ตรงนี้ของเรา journal board นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมีสติกเกอร์พิเศษเพิ่มอีก1ชุดนะคะเอาไว้ให้เพื่อนๆเนี่ยอยากเข้าไปแปะเล่นในหนังสือได้อีกด้วยค่ะ สำหรับใครที่สนใจนะคะ My Tactic Diary นะคะ ก็บอกเลยว่าตอนนี้ยังเปิด Pre-order อยู่นะคะ แล้วก็ย้ำ ทุกครั้งเลยว่าเกาลัดพิมพ์จำนวนจำกัดนะคะ สามารถเข้าไป Pre-order กันได้นะคะใน Facebook Page เกาลัดเวิร์ค่ะ